มาเห็นน้องๆเรียกร้องกันหลายคนนะคะ วันนี้พี่หญิงก็ได้รวบรวมมาอีกแล้วบัคตัวละคร ROV ค่ะ ตัวแรกลาวิวเอา เฮ้ย เวเลสหล่อนนอนมาแบบนี้เลยเหรอ สไลด์โชว์ไปหนึ่งกบโอ้ ไม่ก็มาในส่วนของเอนโซอยากจะเป็นลาวิวค่ะ นี่เป็นไง เป็นไง มันมึนอะไรหรือเปล่าวะทำไมหน้ามันเบลอๆแบบนั้นวะว้าวเฮ้ย ลูเมียเอาสินี้เป็นไง skin บอดี้การ์ดเอาสินี้ตัวแม่จะแคร์เพื่อบาซัน ตัวแม่ก็แคร์บ้างอะในส่วนของลูเมียของเราก็อยากเป็นอาญาเหมือนกันนะ อันนี้ก็เซฟิล่าเวอร์ชันอาญานะคะ <laughs> ฟอร์เรนเวอร์ชันอาญาก็มาวะนี่เป็นไงหรืออาจจะเป็นร่างต้นของฟอร์เรนก็ได้นะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าซูมนะอย่าซูมนะอย่าซูมนะโอ้โหรู้สึกว่าน้องใส่ผ้าอ้อมมาโอเค อันนี้ไม่เป็นไรเนาะมันไม่ได้เหมือนกับกรเฮ้ย นกพิราบก็มาว่ะ นกพิราบก็มาอุ้ยน้องอลิสอู้ขายาวแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยปกติ skin collab มันขายาวไม่ใช่เหรอ อันนี้ก็จะเป็นน้องไบร์ทอยากจะเป็นอาญารับบทอยากเป็นอาญาน้อย นี่อีชาก็รับบทอยากจะเป็นอาญาเหมือนกันอ้าวแต่ว่าถ้าจะยาวเกินไปปะเนี่ยอะ ไม่ล่าสุด ลุงไอ้นี่ก็อยากเป็นอาญา อุ้ยทอนไปเสพตัวไหนมาเนี่ยลูกคุมตาดำจังเลยโอ้ย เฮ้ย นี่มันกระสือนี่ว่าโอ้โห ขอยาวมาเชียวอ้าว ล่าสุดอุ้ยอย่าไปซูมกกนนะทุกคน โอ้โหแม่ อันนี้ก็จะซูมกันอย่างเดียวเลยอ้าว อันนี้ก็หายตัว หายตัวไปแล้ว หายตัวไปแล้ว โอ้นางเป็น butterfly นี่ไง นี่ไงดาบล่องหนอ่ะต่อไปจะเป็นฉี่ ฉี่เวอร์ชันอะไร โอ้โห เป็นทอนเวอร์ชันฉี่โอ้ คอยาวขายาวมาเชียว <laughs> น้องทอนแบบ ไม่อยากจะพูดอ่ะตัวถัดมาเป็นยอนเวอร์ชันไวโอเลตอุ้ย อุ้ย เอ้ย เอาสิ เอาสิ <laughs> แขนยาวขายาวอะไรวะน่ะ โอ้ ต่อไปต่อไป จะเป็นอู้คิกซี่เวอร์ชันยอนอู้อุ้ยทุกคนดูดิ มือโคตรโหดอู้อันนี้จะแข่งเกินไปเปล่าวะ <laughs> อันนี้จะแข่งเกินไปปะ ในลองใหม่ลองใหม่โอ้โหบัตเตอร์ไฟเวอร์ชันยอนอุ้ยรู้สึกว่าถ้าเป็นเวอร์ชันยอนมันจะออกเป็นขายาวเนอะทุกคนคิดว่าไง เนี่ยดูดิ แขนขายาวเลยอะ <laughs> โคตรค่ะต่อไปนะมาดูเทนเวอร์ชันยอนนะเอ้ย เฮ้ยดูดิ นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงเฮ้ยอันนี้ขาจะไม่ยาวอ่ะอันนี้จะเป็นแบบเวอร์ชันทุ้มๆหน่อยต่อไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาจ้าเวอร์ชันยอนอันนี้จะเป็นยาวๆหน่อยนิดนึงนะอุ้ยมาจ้าอะไรวะนะเฮ้ยเหมือนเป็ดเลยอะ อะไรจะยืดขนาดนั้นละเนี่ย อ่ะต่อไปต่อไปต่อไปปึ๊บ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 นี่เวอร์ชันยอน อ้าว หายอ๋อคุณแม่รอเรียเวอร์ชันยอนโอ้ แม่ ตัวยาวมากรับบทเป็นตัวแม่ตัวยาวดูดิ ตัวยาวขายาวคอยาวนะสำคัญคอยาวสุด <laughs> อะไรจะขนาดนั้นอะ จัดไป นี่เทวนาถเวอร์ชันยอนโอ้โห ไม่แข็งเวอร์นี่เป็นไงเดี๋ยวนะ ผิวไปอาบแดดมาตอนไหนเนี่ยรู้สึกว่าผิวจะคล้ำลงนะเทวนาถขอบตาน่ะจะดำมากอะ ต่อไปต่อไป นี่เอา ตัวไหนวะเนี่ย โอ้โตโร่เวอร์ชันยอนเอาหัวล่ะ คนอื่นเขาคอยาวโตโร่หัวหายเหรอเอ้า คอหายเป็นอะไรวะนะอะ ต่อมาเป็นทาร่าโอ้ หุย ตาเหรอน่ะ เฮ้ยตาอะไรจะยาวขนาดเอ้าตาเป็นหนังสติ๊กเอาล่าสุดเฮ้ย เฮ้ย <laughs> น่ากลัวจังอะ ต่อไปเป็นใครเอ้า ค้าง โอ้ยไม่ค้างโอ้เป็นคุณแม่ลูเมียเอาคุณแม่ลูเมียจะออกแบบโมเดลยาวๆเนาะเป็นโมเดลประมาณนี้เลยจ้ะอ่ะต่อไปไหนใคร เวอร์ชันยอนเวอร์ชันยอนมาดิ โอ้เป็นไอรีเวอร์ชันยอนอ่ะทุกคนเราก็จะเดาได้แหละขายาวแน่นอนว่าคอยาวอุ๊ย ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นเอวยาวทุกคนดูดิเอวยาวคอจะปกตินะทุกคนอันนี้เป็นเอวยาวอ่ะ ไหนลองต่อไปอุ้ยซีเนียเป็นอาญาอุ้ยอันนี้เราเห็นไปแล้วเนาะถ้าซีเนียเวอร์ชันอาญาน่ะนั้นจะเป็นแบบตัวปุ๊กปิ๊กแบบนี้อ่ะคล้ายๆกับ โมเดลกันดั้มอันเล็กๆอ่ะนี่ก็จะเป็นไฮยาเตะของเราเอ้าโมเดลไม่ขยับเลยหรอดูดิอันนี้ก็จะเป็นมากังก้าอาญาก็จะรับบทเป็นแบบนี้เลย นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้ยคาเฟนี่ก็อยากเป็นอาญาเหรอเอา เห็นระบบขาสั้นแน่ปะต่อไปเลยอุ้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 ยกระโปรงจะเปิดเยอะเกินไปนะแม่ระวังหน่อยสิร็อกซี่แม่เธอก็อยากเป็นอาญาหรอแต่คอเธอหายไปไหนอะเฮ้ย เฮ้ย แม่ล่าสุดแก๊งเมดสาวเราก็เป็นอาญาได้นะดูสิ อุ้ยจริตจักการขายาวเวอร์อะ ต่อไปต่อไปปุ๊บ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 ใครอยากมาเป็นยอนอุ้ย เวเรสอยากมาเป็นยอนโอ้โหแม่ไปโดนมากี่หลุมวะนะ <laughs> ขาโคตรขายาว <laughs> ไม่สมส่วนเลย อันนี้ไม่สมส่วนเลยอะ ต่อไปโว้ย เฮ้ย อุ้ยอะไรอะ พออะไรจะยาวขนาดนั้นนะลุย เกินไปปะ อู้อ้าวอันนี้ตาอันนี้อะไรอะ อันนี้ตายาวไปถึงด้านหลังเลยเหรอโอ้อันนี้พี่หมึกมีสองคนโอ้ มีสองร่างแล้วบทรวมร่างเหรอพี่หมึก อ่านในที่สุดทอนเอ้า ทอนอยากเป็นแวนก็มีว่ะ เฮ้ย แบบนี้ก็มีอายุเอกอยากเป็นแทวอนาถค่ะอายุเอกก็รับบทอยากเป็นแครี่นี่ไงค่ะยาวคุณ นึกว่าโปลิโอ อ่ะต่อไปวีราอยากจะเป็นเวเรสแม้แต่ หล่อนไปเสพมากี่หลุมฮะวีราตาหล่อนไปเสพมากี่หลุมนะตาหลุดขนาดนั้นอ่ะ ในที่สุดเฮ้ย เฮ้ย วิคอ ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ <laughs> อ่ะ Dimension Breaker อยากจะเป็นเวเฮ้ย Dimension Breaker อยากจะเป็นเวเรสอ่ะมาดู เป็นไงเป็นไงเอา จะนอนอะไรล่ะ ในที่อ่ะโจ๊ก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 อยากเป็นเวเรสไหนลองไหนลอง เฮ้ย อะไรอ่ะอะไรของโจ๊ก <laughs> อ่ะมาดูเฮเลนอยากเป็นเวเรสบ้างนี่เป็นไง เป็นไงขุมตาน่าจะยาวไปไหนวะนะเฮ้ย โอ้โห อ่ะไหนเวเรสเฮ้ยไม่ใช่เซฟิล่าอยากเป็นเวเรส โอเคขายาวเวอร์ ไหนอ้าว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 อีกี้อีกี้มันเป็นสกอยก็อยากเป็นเวเลสเหมือนกันโอ้ หน้าตาแม่ <laughs> นึกว่าคนแก่ <laughs> โอ้ยเอามาจ้าก็อยากเป็นเวเลสเหมือนกันเอาเอลบิดอะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้โหแม่โอเคคลิปนี้มันก็จะเป็นการรวมความฮาแบบนี้แหละนะคะทุกคนแต่อันนี้ถือว่าออกมาดีสุดละที่พี่หญิงเคยเห็นนะชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่หญิงด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า